กระบะปี ยี่สิบสอง น่าใช้หรือไม่มาชมตรงนี้เลยค่ะ วันนี้พี่หน่อยยืนอยู่กับเจ้าน้อง Hilux Revo หมูป่านะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวป้ายโฉมเดียวกับป้ายแดงเลย กระจังหน้าเนี่ยได้กระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยโตโยต้าใหญ่ๆ บิ๊กๆ อย่างนี้ให้มันดูแบบดุดันกันเลยนะคะ ที่สำคัญไฟหน้านะ ใหม่ใสกิ๊กๆ ไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนเลย และเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์หมูป่าคือเขี้ยวน้องหมูป่านั่นเอง ส่วนสีภายนอกโดยรวมนะคะ ต้องบอกว่าขัดเคลือบมาแล้วอย่างดี ตัวสัญลักษณ์ Hilux Revo ยังอยู่ครบนะคะอ่ะกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Revo เลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ครบ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ครบ สัญลักษณ์ Hilux Revo ก็อยู่ครบนะคะ ที่สำคัญกันชนเปลี่ยนมาแบบซิ่งๆให้ด้วย สติกเกอร์ Z Edition ก็ยังอยู่ครบ เพราะรถไม่ได้ทำสีก็ไม่มีการต้องลอกสติกเกอร์ออกไปนะคะ สภาพโดยรวมคันนี้นะ พี่หน่อยให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ และต้องบอกว่าถ้าใครสนใจรถคันนี้นะ จอดอยู่ที่พรทิพย์ออโต้คาร์ถนนกาญจนาภิเษกคันนี้พี่หน่อยให้ราคานะคะที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่พรทิพย์ออโต้คาร์เครดิตดี สามารถกู้ได้เต็มแล้วมาเจอกันนะคะ